สวยสะกดตานางเอกดังนั่งชิวๆริมน้ำอวดออร่าขาวกระแทกตา วิวก็สวยคนก็สวยเรียกว่านานๆจะได้ยลโฉมนางเอกสาวเดียนาฟรีโปร อวดความแซ่บให้ได้เห็นกันล่าสุดเจ้าตัวก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาไปกับสัดส่วนสุด perfect ระหว่างออกทริปเที่ยวทะเลทำเอาเห็นแล้วใจละลายไปกับความสวยความปังปังเป๊ะของสรีระที่โดดเด่น เห็นจะเป็นช่วงที่ขาที่เรียวยาวสวยเป๊ะบวกกับผิวออร่าสว่างวาบกับแสงแดด ต้องบอกเลยว่าหยุดทุกสายตาทำเอาชาวเน็ตแหกกดไลค์ทะลัก พร้อมออกมาชื่นชมกันอีกสนั่นไอจีว่า ขายาวขาวดีจริงๆ หุ่นผิวสวยดีไม่มีที่ติเลยจ้ะแม่ โอ้ยเรียวขายาวมากค่ะ อิจฉาน้องและคอมเมนต์อื่นๆ อีกมากมายสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ